เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าชีวิตที่สุขสบายไร้เสียงรบกวนแบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
หอบังคับการบินถึงเที่ยวบิน เอ็ม ยู หนึ่งสามหก ขอรายงานตำแหน่งและระดับความสูงปัจจุบันด้วยครับ
ฮะ อะไรนะ
ตรวจสอบสภาพอากาศด้านหน้า พบกลุ่มเมฆหนาเล็กน้อยขอให้ลดระดับลงมาที่
เมื่อไหร่จะลงได้นะ
หนึ่งหมื่นสองพัน ฟุต และปรับ heading ไปที่ ศูนย์ห้าศูนย์
อะไรอีกนะ ฮะ
ขอรายงานตำแหน่งและระดับความสูงปัจจุบันด้วยครับ
ทำไมอะฮะ อะไรอีก
อนุญาตให้เดินทางต่อได้ แจ้งยืนยันด้วยครับ
โอ๊ย เมื่อไหร่มึงจะดีขึ้นวะ พัฒนาหูฟังมาดิ
อืม มันมีปัญหาแบบนี้อยู่ด้วยจริงๆ แล้วจะทำยังไงกับมันดี เสียงเนี่ยในเมื่อว่ามันเป็นคลื่น แสดงว่ามันก็ต้องมี amplitude ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาคลื่นที่มี amplitude สลับด้านกัน แล้วก็เอาไปชนกัน มันก็หายไปแล้ว จะทำยังไงดี เราถึงจะรู้ว่าคลื่นไหนที่เราต้องการ และคลื่นไหนที่เราไม่ต้องการ อืม ใช่ เรามีสิ่งนั้นอยู่ Fourier Transform ไอเดียของ Fourier Transform ก็คือการ integrate หรือการรวมส่วนประกอบเล็กๆ ของการหมุนรอบจุดกำเนิดในช่วงเวลาหนึ่งของฟังก์ชัน หรือก็คือการรวมลูกศรเล็กๆ ที่แสดงทิศทางการหมุน ซึ่งเมื่อความถี่ของฟังก์ชันตรงกับความถี่ในการหมุน จะทำให้องค์ประกอบทั้งหมดชี้ไปในทิศทางเดียวกัน ทำให้เกิดเป็น แอมพลิจูด peak ขนาดใหญ่ที่ความถี่นั้นๆ และที่ความถี่อื่นๆ องค์ประกอบส่วนใหญ่หรือทั้งหมดจะ cancel กันเอง ทำให้มี แอมพลิจูด ที่ต่ำมากหรือไม่มีเลย ซึ่งจริงๆ แล้ว ถ้าเราคำนวณการอินทิเกรตของฟังก์ชันนี้ออกมา เราจะได้สิ่งที่เรียกว่า Dirac Delta ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่พุ่งขึ้นณจุดจุดหนึ่ง แล้วก็ให้ค่าเป็นศูนย์ที่จุดอื่นๆ ซึ่งพื้นที่ของฟังก์ชันนี้เท่ากับ หนึ่ง โดยจุดที่ฟังก์ชันพุ่งขึ้นมาก็คือจุดที่เป็นความถี่ของคลื่นเสียงนั่นเอง ถ้าทำแบบนี้ แล้วก็เราก็จะแยกจาก time domain แบบนี้ ออกมาได้เป็น frequency domain แบบนี้ นี่ก็คือเสียงที่เราต้องการ และนี่ก็คือสิ่งที่เราไม่ต้องการ เราก็แค่สร้างคลื่นเสียงที่เหมือนกับเจ้าตัวนี้ที่เราไม่ต้องการ แต่แค่กลับเฟสกัน แค่นี้เสียงที่เราไม่ต้องการก็จะหายไปแล้ว
หอบังคับการบินถึงเที่ยวบิน เอ็ม ยู หนึ่งสามหก สภาพอากาศเคลียร์ รันเวย์เคลียร์ สามารถเอาเครื่องลงจอดได้
โอเค รันเวย์พร้อม เตรียมลง เตรียมลดระดับ ภายในห้าวิ กางล้อ เตรียม take off โอเค
Let it go. We're together, that's all we know. Sunshine dreams.
มึงวิ่งตีกันดิมึงวิ่งตีกัน ลงมาจากในตึกนู้นมึงเดินลงมาจากในตึกนู้น
ไม่ทันไม่ทัน